มิเกล อาร์เตต้า กุนซือชาวสเปนของอาร์เซนอลอัปเดตความพร้อมก่อนมีคิวออกไปเยือนเบิร์นลีย์ที่สนามเทิร์ฟมัวร์ในวันเสาร์ที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ ทีมปืนใหญ่เพิ่งจะมีสุดสัปดาห์ที่ยอดเยี่ยมจากการบุกไปถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ถึงถิ่นลอนดอนสเตเดียม 6-0 ถึงกระนั้นทีมจากกรุงลอนดอนยังคงมีเรื่องให้น่ากังวล เมื่อนักเตะบางรายอย่างกาเบรียล เชซุส โอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก ทาเคฮิโร โทมิยาสุ และเอมิล สมิธโรเป็น4นักเตะที่ไม่มีชื่อในเกมดังกล่าว บางคนในนี้มีพัฒนาการมากกว่าคนอื่นๆ เรามีโปรแกรมการซ้อมวันนี้ผมมั่นใจว่าเราจะได้พวกเขาบางส่วนกลับมา อาร์เตต้ากล่าว ไม่มีใครต้องพักรักษาตัว โทมัส ปาเตมีพัฒนาการที่ดีจริงๆ เขากลับมาซ้อมในสนามได้แล้วซึ่งมันดูดีมาก ขณะเดียวกัน อาร์เตต้าได้ถูกนักข่าวถามถึงกรณีที่อาร์เซนอลถูกจับไปเชื่อมโยงกับคีลิยัน เอ็มบัปเป้ยอดดาวยิงชาวฝรั่งเศสของปารีสแซงต์แชร์กแมง เมื่อมีผู้เล่นที่มีความสามารถระดับนั้น เรามักจะต้องอยู่ในบทสนทนานั้นเสมอ แต่แนวทางของเรานั้นแตกต่างออกไปและนั่นคือสิ่งที่ผมพูดได้ อาร์เตต้าทิ้งท้าย แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ